ทศก็จะมาทานบ่อยๆนะคะ ร้านนี้รู้สึกว่าอร่อยมากนะคะ มีทั้งเต้าหู้ใส่ลงไปด้วยเนาะค่ะ ก็มีเลือดไก่ด้วยค่ะ ปลานะคะก็ใส่ลงไปด้วยเนาะ อันนี้เป็นลูกชิ้นท่อนยาวๆนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ นี่แหละ อาหารที่ทศชอบทัด อร่อยได้ใจค่ะ เห็นนะ รสชาติถูกใจมากเลยค่ะ ทานด้วยกันไหมคะ อ่า ทักทายเพื่อนๆนะคะ วันนี้ไม่ทำกับข้าวอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ทานอะไรที่ง่ายๆนะคะ ก็พามาทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ ชามนี้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับชมคลิปให้จบนะคะ ขอบคุณค่ะ ลูกชิ้น ลูกชิ้นก็มีหลายแบบเนาะ มีทั้งเป็นแบบ เป็นแผ่นๆด้วย ก็เป็นลูกๆด้วยนะคะ นี่เห็นไหมคะ อันนี้เป็นลูกชิ้น ลูกชิ้น ลูกชิ้นก็มีหลายแบบเนาะ มีทั้งเป็นแบบ เป็นแผ่นๆด้วย ก็เป็นลูกๆด้วยนะคะ นี่เห็นไหมคะ อันนี้เป็นลูกชิ้นที่ ต้มสุกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ อันนี้ก็เป็น ทานผักไปด้วยค่ะ ทศก็ชอบทาน อืม อร่อยมากๆเลยค่ะ ซดน้ำไปด้วยค่ะ นี่ค่ะ อืม อร่อยมากๆเลยค่ะ ซดน้ำไปด้วยค่ะ นี่ค่ะ อืม อร่อยมากๆเลยค่ะ ซดน้ำไปด้วยค่ะ นี่ค่ะ อย่างนะคะ ก็ ใส่ผักบุ้งด้วยนะคะ นี่น่าทานไหมคะ อันนี้ปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่พริก ใส่ น้ำนะคะ นี่นะจ๊ะ น่าทานไหมล่ะคะ เขาก็ใส่ให้ใส่เครื่องครบเซตเลยนะคะ มีทั้งลูกทศก็จะมาทานบ่อยๆนะคะ ร้านนี้รู้สึกว่าอร่อยมากนะคะ มีทั้งเต้าหู้ใส่ลงไปด้วยเนาะค่ะ ก็มีเลือดไก่ด้วยค่ะ ได้เลยเนาะค่ะ ใส่แล้วก็จะหอมมาทานกันเลยจ้า นี่ อืมเลย ลองลูกชิ้นปลาก่อนนะคะ ปลานะคะ ก็ใส่ลงไปด้วยเนาะ อันนี้เป็นลูกชิ้น ท่อนยาวๆนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ นี่แหละ อาหารที่ทศชอบทานใส่พริก ใส่น้ำตาล ใส่น้ำปลานิดๆ แล้วก็ใส่น้ำส้มเลยนะคะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ นี่นะจ๊ะ ปลานะคะ ก็ใส่ลงไปด้วยเนาะ อันนี้เป็นลูกชิ้น ท่อนยาวๆนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ นี่แหละ อาหารที่ทศชอบทาน ตรงนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวริมทางนะคะ ก็อยากมาทานของอร่อยก็อย่างนี้แหละค่ะ งดทำกับข้าวหนึ่งวันนะคะ ทานก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยดีเหมือนกันนะคะ ก็ทานอะไรที่ง่ายๆนะคะ ก็ปรุงเครื่องเลยเนาะ ได้ก๋วยเตี๋ยวมาชามนึงนะคะ ปรุงเครื่องให้เรียบร้อยนะคะ เต็มชามเลย จะทานหมดไหมเอ่ย อ่าไม่ต้องสนใจใครแล้วนะคะ ทานก่อนค่ะ รู้สึกหิวอย่างนะคะ ก็ใส่ผักบุ้งด้วยนะคะ นี่น่าทานไหมคะ อันนี้ปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่พริกใส่น้ำเต็มชามเลย จะทานหมดไหมเอ่ย อ่าไม่ต้องสนใจใครแล้วนะคะ ทานก่อนค่ะ รู้สึกหิว ทศก็จะมาทานบ่อยๆนะคะ ร้านนี้รู้สึกว่าอร่อยมากนะคะ มีทั้งเต้าหู้ใส่ลงไปด้วยเนาะค่ะ ก็มีเลือดไก่ด้วยค่ะ ชามนี้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับชมคลิปให้จบนะคะ ขอบคุณค่ะมากนะคะ วันนี้วันนี้ก็งดทาน งดทำกับข้าวค่ะ มาทานอะไรง่ายๆเนาะ อร่อยมากเลยค่ะ มีประโยชน์ชนิดหนึ่งคือบำรุงสายตาเรานะคะ นี่ ยิ่งทานเยอะๆยิ่งดีนะคะ ผักเนาะก็ช่วยย่อยช่วยระบาย ทักทายเพื่อนๆนะคะ วันนี้ไม่ทำกับข้าวอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ทานอะไรที่ง่ายๆนะคะ ก็พามาทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ อร่อยได้ใจค่ะ เห็นนะ รสชาติถูกใจมากเลยค่ะ ทานด้วยกันไหมคะ อ่าลูกชิ้นปลาอ่า เป็นรูปรักบี้นะคะ นี่จะมีปลาหมึกกรอบด้วย ใส่ลงไปในชามเดียวเนาะค่ะ ก็ใส่หลายก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยดีเหมือนกันนะคะ ก็ทานอะไรที่ง่ายๆนะคะ ก็ปรุงเครื่องเลยเนาะ ได้ก๋วยเตี๋ยวมาชามนึงนะคะ ปรุงเครื่องให้เรียบร้อยนะคะ ท้องได้ดีเลยนะคะ อืม วันนี้รู้สึกอร่อยมากนะคะ ทานแบบเออไม่รู้อิ่มเลยนะคะ เนี่ยจะหมดไหมเนี่ยคะ ลูกชิ้นปลาอ่า เป็นรูปรักบี้นะคะ นี่จะมีปลาหมึกกรอบด้วย ใส่ลงไปในชามเดียวเนาะค่ะ ก็ใส่หลาย อร่อยได้ใจค่ะ เห็นนะ รสชาติถูกใจมากเลยค่ะ ทานด้วยกันไหมคะ อ่า อืม อร่อยมากๆเลยค่ะ สดน้ำไปด้วยค่ะ นี่ค่ะ มากนะคะ วันนี้ วันนี้ก็งดทาน เอ่อ งดทำกับข้าวค่ะ มาทานอะไรง่ายๆเนาะ อร่อยมากเลยค่ะ ได้เลยเนาะ ค่ะ ใส่แล้วก็จะหอมมาทานกันเลยจ้า นี่ อืม เลย ลองลูกชิ้นปลาก่อนนะคะ ส้มน้ำตาล น้ำปลา เอ่อ ใส่ทั้ง เอ่อ ถั่วลิสงป่นด้วยนะคะ ที่ขาดไม่ได้ชามนี้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับ ชมคลิปให้จบนะคะ ขอบคุณค่ะ อย่างนะคะ ก็ ใส่ผักบุ้งด้วยนะคะ นี่น่าทานไหมคะ อันนี้ปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่พริกใส่น้ำทักทายเพื่อนๆนะคะ วันนี้ไม่ทำกับข้าวอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ทานอะไรที่ง่ายๆนะคะ ก็พามาทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ ท้องได้ดีเลยนะคะ อืม วันนี้รู้สึกอร่อยมากนะคะ ทานแบบเออไม่รู้อิ่มเลยนะคะ เนี่ยจะหมดไหมเนี่ยคะลูกชิ้น ลูกชิ้นก็มีหลายแบบเนาะ มีทั้งเป็นแบบเป็นแผ่นๆด้วย ก็เป็นลูกๆด้วยนะคะ นี่เห็นไหมคะ อันนี้เป็นลูกชิ้น ตรงนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวริมทางนะคะ ก็อยากมาทานของอร่อยก็อย่างนี้แหละค่ะ งดทำกับข้าวหนึ่งวันนะคะ ทานเต็มชามเลย จะทานหมดไหมเอ่ย อ่า ไม่ต้องสนใจใครแล้วนะคะ ทานก่อนค่ะ รู้สึกหิว ตรงนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวริมทางนะคะ ก็อยากมาทานของอร่อยก็อย่างนี้แหละค่ะ งดทำกับข้าวหนึ่งวันนะคะ ทานปลานะคะ ก็ใส่ลงไปด้วยเนาะ อันนี้เป็นลูกชิ้นท่อนยาวๆนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ นี่แหละอาหารที่ทดชอบทานนะคะ นี่แหละจ้ะ น่าทานไหมล่ะคะ เขาก็ใส่ให้ใส่เครื่องครบเซตเลยนะคะ มีทั้งลูกอย่างนะคะ ก็ใส่ผักบุ้งด้วยนะคะ นี่น่าทานไหมคะ อันนี้ปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่พริกใส่น้ำอืมอร่อยมากๆเลยค่ะ สดน้ำไปด้วยค่ะ นี่ค่ะ ส้มน้ำตาล น้ำปลาใส่ทั้งถั่วลิสงป่นด้วยนะคะ ที่ขาดไม่ได้ที่ต้มสุกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ อันนี้ก็เป็นเต็มชามเลย จะทานหมดไหมเอ่ย อ่า ไม่ต้องสนใจใครแล้วนะคะ ทานก่อนค่ะ รู้สึกหิวก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยดีเหมือนกันนะคะ ก็ทานอะไรที่ง่ายๆนะคะ ก็ปรุงเครื่องเลยเนาะ ได้ก๋วยเตี๋ยวมาชามนึงนะคะ ปรุงเครื่องให้เรียบร้อยนะคะ อืม อร่อยมากๆเลยค่ะ สดน้ำไปด้วยค่ะ นี่ค่ะ ใส่พริก ใส่น้ำตาล ใส่น้ำปลานิดๆ แล้วก็ใส่น้ำส้มเลยนะคะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ นี่นะจ๊ะ ลูกชิ้นปลา เป็นรูปรักบี้นะคะ นี่จะมีปลาหมึกกรอบด้วย ใส่ลงไปในชามเดียวเนาะค่ะ ก็ใส่หลาย ทักทายเพื่อนๆนะคะ วันนี้ไม่ทำกับข้าวอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ทานอะไรที่ง่ายๆนะคะ ก็พามาทานก๋วยเตี๋ยวนะคะนะคะ นี่นะจ๊ะ น่าทานไหมล่ะคะ เขาก็ใส่ให้ใส่เครื่องครบเซตเลยนะคะ มีทั้งลูกเต็มชามเลย จะทานหมดไหมเอ่ย อ่า ไม่ต้องสนใจใครแล้วนะคะ ทานก่อนค่ะ รู้สึกหิวลูกชิ้น ลูกชิ้นก็มีหลายแบบเนาะ มีทั้งเป็นแบบเป็นแผ่นๆด้วย ก็เป็นลูกๆด้วยนะคะ นี่เห็นไหมคะ อันนี้เป็นลูกชิ้นชามนี้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับชมคลิปให้จบนะคะ ขอบคุณค่ะ ทศก็จะมาทานบ่อยๆนะคะ ร้านนี้รู้สึกว่าอร่อยมากนะคะ มีทั้งเต้าหู้ใส่ลงไปด้วยเนาะค่ะ ก็มีเลือดไก่ด้วยค่ะ ได้เลยเนาะค่ะ ใส่แล้วก็จะหอมมาทานกันเลยจ้า นี่ อืมเลย ลองลูกชิ้นปลาก่อนนะคะ อืมทานผักไปด้วยค่ะ ทศก็ชอบทานปลานะคะ ก็ใส่ลงไปด้วยเนาะ อันนี้เป็นลูกชิ้นท่อนยาวๆนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ นี่แหละ อาหารที่ทศชอบทานอย่างนะคะ ก็ ใส่ผักบุ้งด้วยนะคะ นี่น่าทานไหมคะ อันนี้ปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่พริกใส่น้ำมากนะคะวันนี้